รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตำนานรักของนางนาคนับเป็นตำนานรักอีกหนึ่งเรื่องที่ประทับใจผู้คนทั่วไปอย่างไม่รู้คลาย กับความรักที่มั่นคงของนางนาคที่มีต่อสามี แม้แต่ความตายก็มิอาจพรากหัวใจของนางไปได้ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของการเดินทางไปขอพรของบุคคลบางกลุ่มที่มีความเชื่อและมั่นคงในรัก ทั้งรักที่สมหวัง รักที่ผิดหวัง ตลอดจนรักที่รอคอย เพียงหวังว่าแม่นาคจะเมตตาช่วยเหลือ
ครั้งแรกจริงๆที่ได้มาไหว้ ย่านาค ตั้งแต่เกิดมาได้ยินแต่เรื่องเล่าตำนานของ ย่านาคมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยว่า มีความรักมีสิ่งที่แบบว่าดี กับคนรักอะไรอย่างเงี้ยรอคอยคนรักตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเองเราเพิ่งแบบว่าพลาดจากสิ่งที่แบบเรียกว่าความรักอะไรอย่างเงี้ยพอได้มารำ ได้มาเห็นย่าอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเหมือนย่าให้แบบ ได้มาอะไรอย่างเงี้ยได้มาไหว้เพราะเราเพิ่งแบบ แยกทางกับคนรักก็คิดว่าย่าคงแบบว่าเออ น่าจะมาให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่า ท่านมีตัวตนจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ เคยเคยมีประสบการณ์คือสมัยก่อนเนี่ยสมมติว่าจะขอเรื่องความรักอะไรเงี้ยค่ะแล้วคือคือตั้งใจว่าจะทำบุญให้ท่านอะไรเงี้ยคือตัวเองลืม ลืมทำบุญให้ท่านก็คือจะฝันเห็นเห็นเห็นเป็นผู้หญิงผมยาวแล้วก็ผิวขาวๆอวบๆหน่อยอะไรเงี้ยคือเราก็ตกใจตื่นเลยแล้วก็รู้ว่า คือเออเป็นท่านเป็นท่านอะไรเงี้ยคืออันนี้คือประสบการณ์จริงจากจากที่เคยผ่านมาเนี่ยก็เลยเชื่อว่าท่านมีจริง
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมฟลุ๊กขจรชัยครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการตามตำนานนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ใจกลางกรุงเทพมหานครในเขตพระโขนงนะครับถ้าหากเราจะพูดถึง location แล้วก็มองว่าเป็นแบบริมแม่น้ำแบบนี้ ริมคลองแบบนี้ ก็คงจะนึกถึงตำนานความรักอันเป็นอมตะนิรันดร์กาลของแม่นาคพระโขนง ซึ่งปัจจุบันนี้ถูกนำมาทำเป็นละครแล้วก็ภาพยนตร์ หลายครั้งหลายคราเหมือนกันนะครับ และถ้าพูดถึงเรื่องราวของหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมีจริงหรือไม่ ตอนนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้แล้วนะครับว่ามีจริงหรือไม่จริง แต่ถ้าหากพูดถึงเรื่องราวที่เขาเล่าขานมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็ยังพอมีข้อมูลที่น่าเชื่อถืออยู่บ้าง วันนี้ฟุกจะพาคุณผู้ชมนะครับไปย้อนดูตำนานของความรักที่ยิ่งใหญ่ ความรักที่เป็นอมตะกับตำนานของแม่นาคพระโขนงครับ เรื่องราวของนางนาคหรือแม่นาคแห่งพระโขนงมีการเล่าขานกันมานานและเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงแต่ไม่มีหลักฐานยืนยันว่านางนาคมีตัวตนจริงๆคงเป็นเรื่องเล่าของคนโบราณที่เคยถูกผีนางนาคหลอกกันมา แต่ชื่อเสียงของแม่นาคที่เล่าขานกันมานานนั้นทำให้วัดมหาบุตรแห่งนี้พลอยเป็นที่รู้จักของคนทั้งหลายในฐานะที่เป็นวัดที่ฝังศพของแม่นาคนั่นเอง นมัสการครับหลวงพ่อ ครับก่อนอื่นต้องถามความเป็นมาของการ เริ่มก่อสร้างวัดมหาบุตรหน่อย
จริงๆไม่มีใครรู้หรอกว่าวัดมหาบุตร ก่อสร้างยังไงมาไงมันเป็นเหมือนวัดร้างอยู่พักหนึ่งต้องแต่สงคราม กรุงศรีอยุธยาแตกวัดนี้ก็ร้างไปโดยปริยาย ไอ้ที่เขามาเที่ยววัดมหาบุตรสมัยก่อนเขามาเที่ยวเพราะว่ามาดูรอยเท้าแม่นาคที่ฝาเพดานมันก็มีจริงฉันเคยเจอเพราะทันเหมือนกันแต่ว่าเด็กมากเราก็ไม่สนใจเท่าที่ควรนะ เห็นแต่รอยเท้าเฉยๆมันเพราะฉะนั้นอายุสักเจ็ดแปดขวบก็ไม่ได้คิดอะไรวิ่งเล่นกันตามภาษาเด็กวัด
ตำนานแม่นาคพระโขนงกับวัดมหาบุตรถือว่า ประชาชนทั่วไปรู้จักกันดี
เขารู้กันอยู่ว่ามันเป็นของคู่กันมาตั้งนานจะบอกชี้ว่าถามว่าที่ฝังอยู่ไหนก็ไม่มีใครยืนยันได้แม้แต่หมอไสยศาสตร์ บางคนมาขอ ไม่ให้ถูกทหารกลายเป็นว่า ยายนาคเนี่ยถ้าใครไม่อยากเป็นทหารก็ ไปบนกล่าวเล่าสิจะเอาอะไรเป็นของแก้บนก็ได้เสื้อผ้าก็ได้ ตุ๊กตาตุ๊กตุนอะไรก็แล้วแต่ ก็เลยเป็นประเพณีคุณผู้ชมฉันสันนิษฐานว่าแกคงไม่ชอบทหารฐานที่ไม่ชอบทหารเพราะว่าผัวแกไปราชการแล้วแกตาย บอกสารภาพตรงๆว่าถ้าใกล้เดือนที่จะ มีการเกณฑ์ทหารคนจะเยอะเป็นพิเศษเลย
ครับ
คนเยอะมาเข้าแถวยาวเหยียดเลย ในระยะนี้มันถึงร้าน
คนมาเกณฑ์ทหาร คนที่ก็มาบนบานให้กับแม่เนี่ยก็สำเร็จทุกคนนะเรื่องทหารนี่ผมเห็นเยอะมากเพราะว่าบนแล้วไม่ค่อยโดนอ่ะ จริงๆนะ เพราะว่าแม่อาจจะไม่ชอบก็ได้
ตอนเดือนอะไรเดือนไล่ทหารอ่ะคนเยอะเขาก็มาไล่ทหารกันขนาดพวกคนจีนอยู่เมืองนอกยังมาหายาหนักยาหนักเลย <laughs> ขนาดพูดไม่ชัดยังว่าหายาหนักยาหนักอยู่ตรงไหน
นับว่าเป็นความเชื่อที่มีมานานแล้ว ชายไทยคนไหนที่ไม่อยากติดทหารหรือว่าญาติพี่น้องกลุ่มใดไม่อยากให้ลูกหลานต้องเป็นทหารเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมาขอพรจากย่านาค นี่เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องบังเอิญ ไม่มีใครให้คำตอบผมได้ นอกจากคนที่ผมได้ไปเจอกับตัวครับ
พี่ตุ้ย
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ หลังจากที่เรามาขอพรกับย่านาคแล้ว
อ๋อคือปัญหาของผมก็คือว่า ผมไม่อยากเป็น ผมไม่อยากเป็นทหาร
เออ
ผมก็เลยทางทางญาติผู้ใหญ่เขาเลยแนะนำมาให้ว่าเรามาขอย่านาคดู
ครับ
ผมก็มาหลังจากนั้นผมก็กลับไปสักเดือนหนึ่งผมก็ไปไปคัดเลือกทหาร
อืม
แล้ว สุดท้ายผมก็ไม่ได้เป็นทหาร
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ผมใช้ชีวิตผมปกติปกติแหละแต่คนรอบข้างเห็นไง
ครับ
เห็นเป็นเหมือนว่ามีผู้หญิงเนี้ย
เออ
มาปรากฏ อยู่แต่ไม่เคยปรากฏให้ผมเห็นนะ
เออ
ปรากฏอยู่ให้ให้คนที่รอบข้างของเขาเห็นพี่สาวผมก็เลยทักว่าเออมึงมึงไปไอ้นี่หรือยังว่าไป
ครับ
ไปแก้บนแก้อะไรหรือยังก็เคยได้ยินมาเขาพูดว่าอย่าทำเป็นเล่นอย่าทำอะไรนะ
อืมอืม
อ่ะผมก็มาโอเคผมว่าโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปผ่านมาอีกสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ไม่น่าจะเกินนี้
ครับ
ผมเป็นสาเหตุอะไรไม่รู้อ่ะผมเป็นไข้
อืม
สามวันสองวันสามวันเนี่ยเป็นไข้แบบลุกไม่ขึ้นเลยนะแต่จิตใจผมมันคิดถึงได้
อืม
ผมต้องมาที่นี่ให้ได้ผมใช้เวลาเดินทางจากที่นู่นมาถึงเนี่ย
อืม
นั่งรถทั้งหมดเจ็ดต่อ
เจ็ดต่อ
ผม ผมนั่งแป๊บนึงผมไม่ไหวผมก็อ้วกไงพ้นไข้พี่ผมก็อ้วกขึ้นเรือก็อ้วกอ้วกแต่พอถึง แต่ปาฏิหาริย์มันคือผมงงนะผมงงกับตัวเองเหมือนกันนะ
เออ
พอผมลงรถ ล่าสุดบ้านเมย์ฝั่งนู้น
ครับ
ผมลงรถปุ๊บ พอผมเดินเข้าประตูวัดมา
อืม
ทุกอย่างผมเป็นเหมือนทุกอย่างอะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับผมผมก็เดินมาแก้บนของผมปกติ
หาย
แล้วทุกอย่างก็จบผมก็ใช้ชีวิตผมปกติผมเชื่อนะ
ที่มีต่อพี่ตุ้ยด้วย
ใช่ผมเชื่อครับพอผมมาผมผ่านนี้ผมก็มาไหว้ ไหว้ย่าเกือบทุกครั้ง
อืม คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางเข้ามายังศาลของย่านาคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาเจอกับผู้ใหญ่คนสำคัญนั่นคือป้าเล็กสวัสดีป้าเล็กด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าเล็กครับเชื่อไหมครับว่าย่านาคมีจริง
เชื่อสิคะ
อืม
เป็นเรื่องจริง แต่ว่ามันไม่ได้ว่าใหญ่โตมากมายอะไรเหมือนกับที่หนังเอาไปสร้างกัน
เออเออ
มันเป็นเรื่องแค่ว่าในชีวิตของคนคู่หนึ่ง
ครับ
ครอบครัวหนึ่ง เท่านั้นเอง
ครับ
ที่เขาเอาไปสร้างเป็นหนังให้มันใหญ่โตขึ้นนั่น เป็นเพราะว่าเพื่อความสนุกสนานนะ
อืม
แต่ที่จริงแล้วมันมีแค่นิดเดียวใน
จริงๆแล้วย่านาคก็ไม่ได้เป็นคนที่โหดร้าย
มันแล้วแต่ที่คนจะคิด
อ๋อ
แล้วแต่ที่คนจะคิด ถ้าคนทำดีไม่ได้มาท้าทายอะไร
อืม ครับ
มันก็ไม่ได้โหดร้ายอะไร ก็มีแต่ความเมตตา
ครับ
ถ้าคนไหนที่มาท้าทาย มาเพื่ออยากลองดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะเจอทุกคน
อืม คุณผู้ชมครับจะเห็นได้เลยว่าประชาชนที่เดินทางเข้ามาสักการะบูชาย่านาคนี่เดินทางมาอย่างไม่ขาดสายยิ่งเย็นเนี่ยคนก็ยิ่งเยอะต่างก็เดินทางมาเพื่อที่จะขอพรในเรื่องของความรักให้สุขสมหวังรวมไปถึงสิ่งที่นิยมมากที่สุดก็คือการขอไม่ให้เป็นทหารนั่นเองนะครับสิ่งของที่มาใช้สักการะบูชาและมาแก้บนเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะชุดไทยชุดเด็กนะครับรวมไปถึงของเล่นเด็กด้วยที่สำคัญไปกว่านั้นครับคุณผู้ชมครับเห็นได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นรูปภาพของย่านาคซึ่งจะมีรูปลักษณะที่แตกต่างกันออกไปตามจินตนาการของแต่ละคนที่นิมิตฝันเอาไว้ถ้าใครฝันแบบไหนว่าย่านาคหน้าตารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรก็เดินทางเข้ามาแล้วก็เอานำรูปวาดเนี่ยแหละครับมาสักการะบูชาที่นี่นั่นเองนะครับผู้ชมครับต้องบอกว่าที่ศาลย่านาคแห่งนี้ประชาชนเดินทางเข้ามากราบไหว้บูชาไม่ขาดสายเลยนะครับน้องโต้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เดินทางวันนี้เห็นบอกว่าเดินทางมาแก้บนด้วย
ใช่ครับ
บนอะไรไว้ครับน้องโต้
ก็เรื่องแบบว่าเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบว่าเรื่อง เรื่องหวย อย่างเงี้ยครับ
ความเชื่อส่วนตัวความศรัทธาส่วนตัวเกี่ยวกับย่านาคน้องโต้
ก็เคยฝันเห็นท่านด้วย
มองไงบ้าง เคยฝันเห็นท่าน
ใช่ แล้วก็เรื่องทหาร เงี้ย ผมก็เคยมาบนไว้ แล้วก็ได้ใบดำ
อ๋อเคยมาบนเรื่องทหารก่อนหน้านี้แล้วด้วย
ใช่ครับ ใช่
ถามนิดนึงได้ไหมครับฝันเห็นย่านาคเนี่ยรูปร่างหน้าตาย่านาคเหมือนกับรูปที่เราได้เห็นกันไหม
ก็คล้าย ๆ อะครับ แต่ว่าใน ในฝันคือ ส ย่าเขาสวยมาก
สวยมาก
ใช่
มาที่นี่ก็ประมาณ หกเจ็ด ครั้งแล้วค่ะ ขอพรคือแบบรู้สึกแบบ ได้อะ คือท่านรับรู้อย่างเงี้ยค่ะ
ขอพรเรื่องให้แฟนกลับมาหา ว่าเรามีความรักเหมือนแม่ย่า ก็คิดว่าแม่ย่าช่วยนะ ค่ะเราก็บนว่าเราจะให้ชุดสวยๆแล้วก็ให้ชุดน้องด้วย แล้วพอพอสำเร็จเราก็ เอาชุดมาให้แม่ย่า
ปัจจุบันศาลแม่นาคที่วัดมหาบุตรก็ยังได้รับความศรัทธาอย่างเนืองแน่น โดยเฉพาะในวันวาเลนไทน์และช่วงเทศกาลเกณฑ์ทหาร ซึ่งประวัติของนางนาคจะเป็นจริงหรือไม่ก็ตาม แต่คนที่ไปขอพรจากศาลดังกล่าว ก็มีคนจำนวนมากที่สมปรารถนากับเรื่องที่ขออยู่เหมือนกัน
เอาละครับผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ไปไหว้ขอพรย่านาคเป็นที่เรียบร้อยครับช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยฟุกจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอีกบุคคลสำคัญที่เป็นคนปั้นหุ่นย่านาคขึ้นมานั่นคืออาจารย์พวนหรือว่าตาพวนนั่นเองนะครับช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ
ที่วัดเนี่ยที่มีโรงที่มีปั้นศาลย่านาคเนี่ยเกิดจากอาจารย์พวนท่านนิมิตไปท่านบอกท่านจะปั้นท่านเองตัวท่านไม่ได้เป็นช่างไม่เชิงอะไรเรื่องปั้นอะไรมันก็เลยดูแล้วไม่สวยงามเท่าที่ควรแต่ว่าของศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นเอง
แต่ก่อนน่ะเป็นรูปปั้นแบบเล็กๆอ่ะแล้วมีสังกะสีแบบคลุมแค่ แค่เล็กๆอ่ะมันไม่เหมือนแบบนี้แต่ก่อน
คุณผู้ชมครับตอนนี้ฟุกนำท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเดินทางจากวัดมหาบุตรศาลย่านาคนะครับมาบ้านของอาจารย์พวนหรือว่าชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่าตาพวน
ใช่ค่ะ
นะครับและคนที่ผมอยู่ข้างๆนี่ก็คือหลานแท้ๆของตาพวนนะครับสวัสดีพี่อ้อมด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อมครับต้องบอกว่าตาพวนเนี่ยเป็นคนที่ปั้นรูปปั้นของย่านาคที่ทำให้ประชาชนสักการะบูชามาจนถึงทุกวันนี้
ใช่ค่ะใช่ ใช่
นะครับแล้วตอนตอนก่อนนี้เห็นว่าตาพวนเนี่ยเคยเป็นพระมาก่อนด้วย
ใช่ค่ะ บวชที่วัดมหาบุตร บวชตั้งแต่สมัยเป็นเณร
ครับ
แล้วก็ต่อบวชพระเลยเป็นสายท่านปฏิบัติกรรมฐานอะไรเงี้ย
อืม และในส่วนของความเชื่อพี่อ้อมกับในเรื่องของตำนานรักอมตะของย่านาคแล้วพี่อ้อมมีความเชื่อยังไงบ้าง
เป็นการเล่าต่อๆกันมา
ครับพี่
ที่เป็นตำนานที่ว่ามันจริง เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่ท่านไม่ได้ไอ้นั่น เป็นการเล่าเรื่องที่ว่าจริงๆอ่ะ
อืม
มันไม่มีในบันทึกหรอก
ครับ
เพียงแต่ว่ามันเป็นตำนานได้เล่าปากต่อปากกันต่อมา
ครับอ่ะตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านของตาพวนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปพูดคุยกับตาพวนเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับในการปั้นรูปปั้นของย่านาคว่าจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วตามฟุกไปเลยครับไปเลยครับพี่
อดีต พ่อมากกับย่านาค เขาเคยสร้างบารมีร่วมกันไว้ อดีตชาติที่เกิดมาเป็นคู่ครองกัน บุญบารมีนั้นน่ะ มันเป็นเครื่องหนุนนำชักพา ชี้แนะผูกพัน ให้จากกันไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ พอมากไปตาย แล้วก็ย่านาคเนี่ย ก็ยังอยู่แบบนั้น
ลุงลุงเขามาถ่ายทำไงหลวงลุง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยว
จ้า
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันไม่รู้ว่าแกจะยอมให้ผมคุยหรือเปล่านะ เขาบอกว่าให้ผมรอตรงนี้แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ
เออ ตามสบายเลย
ตัวแทนของความเคารพและศรัทธา ตำนานรักแม่นาคพระโขนง รูปปั้นแม่นาคที่มีอายุกว่า หกสิบ ปี อาจจะทำให้คนรุ่นหลัง ลืมเลือนชายชราที่ชื่อว่าตะพวน ผู้ปั้นหุ่นแม่นาคขึ้นมากับมือ และนับว่าเป็นผู้นำพาชื่อเสียง และความเจริญมาสู่วัดมหาบุตร หรือวัดแม่นาคพระโขนง ซึ่งในวันนี้เราได้รับข่าวดีว่าตะพวนยังมีชีวิตอยู่ และอาศัยอยู่ไม่ไกลจากวัดมหาบุตร ทีมงานจึงไม่พลาดที่จะลงไปพูดคุยกับบุคคลสำคัญท่านนี้
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์พวนหรือว่าที่ชาวบ้านแถวนี้เรียกว่าตาพวนนะครับก็เป็นคนที่ ปั้นนะครับรูปปั้นของย่านาคให้พวกเราสักการะบูชามาจนถึงทุกวันนี้นะครับสวัสดีตาพวนด้วยครับ
ครับ
ครับต้องถามนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการปั้นรูปปั้นของย่านาค ตาพวนมีจุดเริ่มต้นยังไงถึงได้มีการมาปั้นเกิดขึ้นนะครับ
นิมิต เห็นเป็นดวงมีสีแดงนะ สีสว่างเรืองๆลอยไปลอยมาที่หน้าสี่อาทิตย์นะ เสียงนั้นก็พูดออกมาจาก ดวงอะนะ พูดออกมาเหมือนกับเธอพูดกับฉันเงี้ย บอกรู้ไหมเป็นใครมาถาม บอกรู้วิญญาณของย่านาคมาขอที่อยู่ พอพูดงี้แสงแสงดวงนั้นก็หายไปเป็นรูปเป็นร่างของหญิงอุ้มลูกนั่งพระเพียบอุ้มลูก ลูกเขาชื่อกฤษฤทธิ์
ชื่ออะไรนะครับ
กฤษฤทธิ์
กฤษฤทธิ์
เป็นปีนะถึงสร้างให้ย่าย่าก็ยิ่งมาที มาทีขึ้น มาทีขึ้นมาทวงมาถามเรื่องที่อยู่นะ เหมือนกับคนเราทั้งหลายเนี่ยไม่มีที่อยู่
ครับ
มันเกิดความทุกข์ขนาดไหน
ครับ
จิตวิญญาณก็เหมือนกัน ย่าก็มายื่นคำขาด บอกว่า เดือนสิงหา เดือนสิงหา เดือนสิงหาในพศ เก้าเก้า บอกช่วยทีนะ ช่วยที ช่วยสร้างลูกไปที ฉันก็สร้างหุ่น ต้องเอาเหล็กสร้างเป็นหุ่นก่อนลวดเนี่ย สร้างเป็นโครงหุ่น แล้วก็เศษผ้ายัดข้างใน ปั้นไปฉันก็หลับตาไปเห็นเลยใช้สมาธิมาก เราปั้นเป็นหุ่นแล้วเราต้องเรียกมาสิงสู่อยู่ในนี้ สูตรแรก ต้องลงยันลงผงก่อน ผงอิทิเจผงปัทมังผงมหาราช เขียนนะ ปั้นแท่งเหมือนช็อกอ่ะ แล้วก็มาเขียนเขียนไปว่าไปนะ นะกาโลโหติสัมภโวจงมามันเกิดเป็นนะ โมกาโลโหติสัมภโวจงมาเกิดเป็นโมพุทธกาโลโหติสัมภโวเกิดเป็นพุทธ ทากาโลโหติสัมภโวจงมามันเกิดเป็นทา ยะกาโลโหติสัมภโวจงมามันเกิดเป็นยะ นะโมพุทธายะ พระเจ้าห้าพระองค์ เขียนไปเขียนไปใส่ปิ๊บ จนเสกหนักๆนะเป็นมดเป็นอะไรมาที่ปิ๊บผงนั้นเต็มไปหมดเลย ถึงใช้ได้ ไม่ใช่เอาดินนู่นมาทำดินนี่มาทำ ก็มีอภินิหารเพียงห้าสิบ ถ้าทำงี้เกินร้อย เกินร้อยฉันท้าเลย
ป้าเชื่อ มี ย่านี่เขาแรง เขาก็ ช่วยทุกคนนะ ช่วยทุกคนย่าเขาช่วยทุกคนอ่ะ
มันมีลางสังหรณ์ตรงกันว่าเออเหมือนแบบย่าไปหาเรา
อืม
ในนิมิตบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ มาหาท่านอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
มันก็เป็นจริงนะมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะอืมแต่เราเชื่อเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่แต่บางคนเขาบอกว่าไม่เชื่อแต่สำหรับตัวเราเองเราคิดว่าเชื่อแล้วแกให้จริงๆ
อ่าแล้วแต่ ค่ะ
คือแม่นาคพระโขนงโดยสรุปเนี่ยนะ ผมเนี่ยก็พยายามค้นมาตลอดแล้วเคยเขียน เรื่องแม่นาคเนี่ยครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ลงเดินทางท่องเที่ยวสมัยนั้นนะไป ไปพิสูจน์ที่วัดมหาบุตรว่าเรื่องนี้เกิดที่วัดมหาบุตรจริงหรือเปล่า แล้วก็ต่อมาสรุปว่าจริงนะฮะ ต่อมาก็เจอหลักฐานสำคัญที่สุดก็คือในสยามประเภทซึ่งนายกุหลาบเนี่ย ซึ่งเกิดสมัยการที่ที่สามตายสมัยการที่หกนะ เป็นคนอายุยืนมากแล้วก็สนใจประวัติศาสตร์ก็เขียนไว้ ว่า แม่นาคเนี่ยมีตัวตนจริง ใน ช่วงประมาณก็ ยุคนั้นก็น่าจะรัชกาลที่สามที่สี่ แต่แม่นาคในที่นี้เนี่ย มีผัวชื่อนายชุ่มทศกัณฐ์ ก็คือนายชุ่มที่แสดง เป็นตัวทศกัณฐ์ แล้วพอแม่นาคคลอดลูก ก็ตาย ทั้งเป็น นี้ลูกเนี่ยมีหลายคนไม่ได้มีเฉพาะลูกนั้นแสดงว่าแม่นาคต้องมีอายุมากขึ้นพอสมควรแล้ว ลูกเนี่ยโตแล้วไม่อยากให้พ่อมีเมียใหม่ เดี๋ยวจะแบ่งมรดกไป ก็เลยแกล้งปลอมตัวเป็นผีมาหลอกชาวบ้านอันนี้กระแสหนึ่งแต่คนทั่วไปนะอยากจะให้แม่นาคเนี่ย เป็นผีจริงๆเลยไม่ใช่ผีปลอมที่ลูกชาย มาหลอกชาวบ้านเล่น นะมันมีสองทาง มันพิสูจน์ไม่ได้ ว่าผีแม่นาค มีจริงหรือว่าเป็นผีปลอมของลูกชาย เรื่องแม่นาคนี่จริงหรือไม่จริงไม่เป็นไรครับเพราะมันเป็นเรื่องที่พิสูจน์กันยาก แล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่สนุกที่จะจินตนาการนะฮะและก็จะสร้างเป็นอะไรต่ออะไรได้อีก ไม่จบอ่ะ
ทั้งหมดนี่คือตำนานของความรักที่เป็นอมตะตลอดนิรันดร์กาลของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีความรักมั่นคงต่อผู้ชายคนหนึ่งอย่างซื่อสัตย์และยืนยาวมาตลอดเวลา ซึ่งแน่นอนว่านี่จะเป็นความรักที่น่าเทิดทูนและยกย่องเป็นอย่างมาก ทั้งหมดทั้งมวลในรายการของเราวันนี้ เราไม่ได้เล่าให้คุณเชื่อ แต่เราอยากให้คุณออกมาสัมผัสครับ สวัสดีครับ